ก็จะพามาชมบรรยากาศของชาวพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่เฝ้ารอรับเสด็จนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ประชาชนทยอยมาเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณที่ทำการศาลแขวง พระนครศรีอยุธยาในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวง พระนครศรีอยุธยาเวลา 17.00 น ค่ะ โดยในเช้านะคะ ช่วงเช้ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยค่ะ แต่ประชาชนก็ยังทยอยกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้จะมีช้างจากวังช้างอยุธยามาร่วมรับเสด็จพร้อมด้วยคุณบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ และศิลปินมาร่วมรับเสด็จอีกด้วยค่ะ และถ้าย้อนไปนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะเมื่อ 57 ปีก่อนนะคะ วันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 นะคะ ในหลวงของเราเมื่อครั้งทรงพระเยาว์นะคะ ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งนะคะ จากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตไปยังพระราชวังบางปะอินค่ะ จากนั้นประทับเรือยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงพระสุหร่ายและปิดทองพระพุทธชินราชณวัดสามกออำเภอเสนานะคะ ที่มาจากหนังสือจดหมายเหตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบารมีปกเกล้าชาวอยุธยาค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ภาพยังไงแล้ว เราจะเอามาให้ชมอีกทีนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ